สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เข้าครัวกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ทำหมูมะนาวนะคะ เผ็ดจี๊ดจ๊าดเลยทีเดียวค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ซื้อหมูมาล้างหมูทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็เราก็มาหั่นแบบนี้ค่ะ อยากได้ความอร่อยต้องติดมันแบบนี้นะคะทุกคน หั่นหมูอย่าชิ้นใหญ่เกินนะคะ พอดีคำก็พอแล้วค่ะ เตรียมหมูเรียบร้อยแล้วเราก็มาเตรียมคะน้ากันค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ เราจะเอามากินกับหมูนั่นเองค่ะทุกคน นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ อยากเพิ่มความกรอบนะคะ ก็ใส่น้ำแข็งลงไปแช่ลงไปแบบนี้เลยนะคะทุกคน โปะโปะไว้แบบนี้เลยค่ะ มาค่ะ เรามาหมักหมูกัน หมูก็เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ผงชูรสลงไปอย่างเดียวก็พอค่ะ นี่หมักหมูลงไปเลยค่ะ หมักทิ้งไว้นะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ วันนี้เราไม่ใส่โซดานะคะ อยากกินแบบเหนียวหนึบค่ะ มาลวกกันเลยจ้า ลวกหรือต้มก็เหมือนกันนั่นแหละค่ะ น้ำเดือดใส่ลงไปเลย นี่ แล้วก็คอยพลิกตลอดเวลาเลยนะคะ เพื่อหมูของเราจะได้สุกทั่วเลยค่ะ คอยสังเกตแล้วก็รอจนกว่าเนื้อหมูของเราจะสุกนะคะ ตักขึ้นกันเลยค่ะทุกคน นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ จัดจานพร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ คะน้าก็วางเรียงไปเลยเพื่อความสวยงามนั่นเอง แล้วต่อจากนั้นก็ราดน้ำจิ้มลงไปเลยนะคะ วันนี้จะไม่มีสูตรน้ำจิ้มทำให้ดู เพราะเคยทำมาหลายคลิปแล้วนะคะ สามารถกดลิงก์เข้าไปดูได้เลยค่ะ น้ำจิ้มวันนี้นะคะ จะเป็นพริกแดงจินดา แล้วก็ผสมกับพริกขี้หนูสวนค่ะทุกคน รสชาติก็จะเปลี่ยนไปนะคะ สำหรับวันนี้น้ำจิ้มของเรานะคะ เผ็ดนำค่ะทุกคน ต้องการเผ็ดแล้วก็เนื้อหมูเหนียวเหนียวนะคะ ไม่ต้องการนุ่มมากค่ะทุกคนก็ลองไปทำกันดูนะคะ สำหรับใครที่ชอบหมูเหนียวเหนียวนะคะ ก็ลองทำดูค่ะ สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตาม เจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไป วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ